4แล้วไง เต็มกระดาน 3,300
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับน้องเหมียวหง่าวนะจ๊ะ อยู่เกมสาวถ้ำ วันนี้น้องมีทุนมาทั้งหมด300นะจ๊ะพี่ๆ300ทุนน้อยมากวันนี้ เรามาเริ่มต้นกันไปที่เบส3ดีกว่าจ้ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ชี้ วายเข้า ไหลต่อหน้าชมพูไหมล่ะ สวย เคมาไหมแถวแรก เริ่มก็เอาเลยนะจ๊ะ656จ้ะทุกคน ไปไปยาวไป สวยหน้าเหลืองมา เอ้ยเคเต็มกระดาน โอ้โห เคเข้าแบบลั่นๆเลยจ้ะพี่จ๋า748ปรับเบ็ด ปรับขึ้นนิดนึงนิดจริงๆอ่ะ หน้าเขียวมาหน้าม่วงเหลือ3แล้ว วายเข้า ไหลต่อ หน้าชมพูไหมโอ้โห อุ๊ยคิวมาเต็มกระดานเลยทุกคน วายเข้าหน้าม่วงมาแถวแรก ไปจ้ะเต็มกระดานจ้ะ ไหลเคต่อจ้ะหน้าเหลืองหน้าชมพู เจเข้า ฉ่ำฉ่ำเลยจ้ะ 769มันจึ้งมากนะเธอ scatter หนึ่งตัว มาไหมมาไหม เรียบร้อยจะเข้าหมุนฟรี10ทีจ้ะ ไป เริ่มกันเลย ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ สวยจ้ะ151อีก5ที โอ้โห free spin รอบแรก เอา น้ำเงินเข้าเต็มกระดาน เอากำลังจะบอกว่า free spin รอบแรกไม่ปังนะ ปังจาก894มาจ้ะ จบไป1,145ปรับเบ็ดเดี๋ยวนี้ มีทุนละ มาเริ่ม หมุนออโต้30ทีเปิดโบไปด้วยนะ ไหลไปยาวๆ ยาวไปยาวไป ไปจ้ะ เออ ไปอีก ไปจ้ะ เจมาไหมแถวแรก ไม่มา เบ็ด30ไม่ปังเท่าที่ควรทุกคน ลุ้นอะไรก็ไม่เข้าดูดิ เดี๋ยวหมด auto นี้เดี๋ยวซื้อ free spin สักรอบแล้วเดี๋ยวเราพอกันเลย พอดูแล้ว ไม่น่าได้อะไรดูดิ ปรับ bet 30ไม่ได้อะไรเลย น่าเกลียดมาก โอ้โห หมุนมือก็แล้ว auto ก็แล้วอ่ะซื้อไปให้มันจบๆ ไป12การหมุนฟรีครั้งสุดท้าย เริ่มกันเลยจ้ะพี่ๆ เราจะเกลืออีกไหมเนี่ย เอามาหน้าเขียวหรือเจก็ได้แถวแรก เซ็งอ่ะ ไม่มีอะไรเข้าเลย โอ้ยเนาะ มาคิวมา เป็นเครียด เอ้า มาแล้ว อุ้ย นานๆทีจะเข้า scatter ใน free spin อะพอเข้าใจปะ เอาไป โชว์เข้าข้าง เมื่อกี้ไม่ได้นะแต่นี้ไหลต่อ ไหลคิว อุ้ยเอมาไว้เข้า ไหลเจจ้ะ น้ำเงินมาไหม โอ้โห 1,512อ่ะทุกคน คูณ28ไปแล้วตอนนี้โชคดีมาก free spin เข้ารอบเมื่อกี้คือแห้วคือเกลือไม่ได้เลย ไปจ้ะ นึกว่าจะเข้าอีกนะ224เฮ้ย มาอีกวะเนี่ยเอามาแล้วจ้ะ อุ้ยมา5ตัวเลยโอ้6ตัว มาอีก14หมุนฟรีเพื่อนๆ หน้าชมพูให้ ตัวคูณสูงแล้ว ตอนนี้ได้อะไรก็รางวัลใหญ่แล้วจ้ะคูณ36ไปแล้วช็อตนี้ เปลี่ยนเป็นเจ สวย ไหล สวย คูณ42เก๋ๆเธอ927นะจ๊ะ ไปจ้ะ420ตอนเนี้ยถ้าเขาเข้าอะไรเราก็จะได้รางวัลใหญ่เพราะว่าตัวคูณมันไปถึง44แล้วไง เต็มกระดาน 3,300โอ้โห หมด free spin นี้เราไปเลยนะเพื่อนๆทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ อุ๊ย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 เข้าอีกไหมเข้าอีกไหมเข้าอีกไหม อีกไหมล่ะอีกตัวเดียวเองนะ ขอเพิ่มอีกสัก10สิ นึกว่าจะมา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด้อ เดี๋ยวหมดนี่น้องไปแล้วจริงๆ กะว่าซื้อครั้งเดียวแล้วเลิกแล้วจบอะไรเงี้ย จัดไปแล้วคูณ50ตอนนี้ ขอทิ้งท้ายไปแบบงามๆได้ไหม โอ้โห จบไปที่ 8,368 จ้ะ โอเค ยังไงเดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะพี่ๆทุกคน ทุน300น้องบวกมา 11,682 นะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า